สวัสดีครับ อู่อภิชัยโตโลกดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่ 7 นะฮะ มิถุนายนปี 2568 ครับ ก็ช่างปื๊ดลพบุรีนะครับ เวลาครับ เที่ยง 25 นาทีนะครับโดยประมาณ มาตามนัดครับอีกหนึ่งคันนะครับ นัดไว้ว่าวันเสาร์จะมานะครับ ก็เป็น EP 1แล้วกันครับ สำหรับ BMW นะครับคันนี้นะ ก็ ยกหอยนะครับขึ้นตรวจสอบครับ อาการน้ำมันเครื่องรั่วลีกนะครับคันนี้ก็คือคันที่แล้วนะ ที่ทำไปนะครับรหัสนี้ครับ 118i นะครับ เครื่อง N20 ครับ ก็คราวที่แล้วที่ไฟเครื่องโชว์ครับมิดไฟ นะเราเปลี่ยนหัวเทียน4หัวพร้อมคอย1ตัวครับ สูบ3นะครับ ก็ แจ้งไปว่าน้ำมันเครื่องหยดที่พื้นนะครับ ลูกค้ารับทราบแล้ววันนี้ก็นัดมาวันเสาร์ก็เข้ามาเรียบร้อยครับ เมื่อประมาณ 20 นาทีที่แล้วครับ นะครับ ก็ จากการตรวจสอบนะครับ พบว่าน้ำมันเครื่องรั่วลีกเป็นจำนวนมากนะครับ จอดนี่หยดตลอดเลยครับนะก็ เห็นสมควรนะครับ เข้าเช็คนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไหล่ครับ ทำน้ำมันเครื่องให้หยุดไหลนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ไหลต่อไปแบบนี้นะครับ อาจจะมีอาการ น้ำมันเครื่องขาดครับชาร์ปละลายได้นะครับในอนาคตนะฮะก็เป็นได้นะครับ เพราะนั้นทำการตรวจสอบเลย ตอนนี้ผมจะพาไปดูที่ถาดล่างนะครับ ตอนนี้เราถอดมาแล้วครับ นะนี่ฮะ อันนี้ถาดหน้านะครับนะจะไหลเวิ้งนี้เยอะครับ เปียกนะนี่ครั้ง นะตั้งกลางแดดไว้ให้ดูครับ นะชิ้นนี้คือชิ้นหลังครับ ชิ้นหลังนี่เปียกโชกเลยครับเนี่ย พอวางถาดในที่ต่ำนะน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลฮะเนี่ยฮะ น้ำมันเครื่องดำปีเลยครับเนี่ยฮะไหล นะแสดงว่ารั่วอย่างหนักนะครับนะอาการนี้คือรั่วครับ ไม่ใช่ซึมนะ ไม่ใช่ซึมเป็นไอนะครับเนี่ยฮะ รั่วมาขังไว้เลยครับ นะครับ นะ ถ้าเป็นไอก็จะเป็นแบบนี้ครับเปียกๆแห้งๆอย่างนี้ฮะ นี่ครับไอเปียกๆแห้งๆนะอันนี้เขาเรียกเปียกชุ่มเลยครับ รั่วนะน้ำมันเครื่องรั่วนะสั้นๆเลยนะรั่วเยอะนะครับรั่วเยอะ เห็นไหมครับ โอเคครับ เราตามไปดูที่รถกันนะครับ ว่าปัญหาที่เราเจอนะ เบื้องต้นนะครับ นะคานเหล็กใต้นี้นะเปียกไปด้วยน้ำมันเครื่องทั้งหมดเลยครับ นะแล้วก็ถอดฝาปิดเนี่ย3ชิ้นออกมาด้านในนะ อันนี้ฝาปิดของแข้งเซนเซอร์นะครับ นะหรือเซนเซอร์จุดระเบิดฮะมีฝาปิดรูปร่างแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ใต้หัวหมูครับ ส่วนอันนี้ด้านข้างของหัวหมูครับ เห็นไหม เปียกทั้งหมดครับ นะเปียกแฉะไปด้วยน้ำมันเครื่องครับ แล้วเราถ่ายภาพให้ดูนะนี่ครับ ที่เห็นเหลืองๆนี่ครับ คือน้ำมันเครื่องรั่วทั้งหมดครับ นะนี่ฮะ อย่างเงี้ยครับนิ้วไม่มีเปิดนะครับ นี่ครับนะรั่วเลยนะครับน้ำมันเครื่อง นะรั่วเยอะครับรั่วเยอะนะก็เดี๋ยวเราตรวจสอบนะ ว่าเป็นซีลข้อเหวี่ยงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นซีลข้อเหวี่ยงหน้า จากการที่ดูไปด้านบนนะครับมองเข้าไปข้างบนนู่นนะครับ ที่มือผมชี้ขึ้นไปฮะเป็นยางฝาครอบวาล์วครับ แล้วก็สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับที่รั่ว นะทั้งหมด3ที่ครับ นะครับ3ที่นะ นี่ครับ เห็นไหมเปียกทั้งคานหมดเลยครับ นะทั้งหมดคือ3ที่นะที่เราสงสัยเดี๋ยวเราดำเนินการนะครับตรวจเช็คอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่ามันเป็นจุดไหนบ้างนะครับ จะได้แจ้งลูกค้าแล้วก็ทำการ เสนอราคานะครับก่อนสั่งซ่อมนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ FC นะฮะก็คลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับช่างปืนลพบุรีนะครับก็เข้ากันมาเรื่อยๆนะฮะเป็นตามวงรอบครับ รถก็เยอะนะฮะ ส่วนเวลาที่จอดรถก็ต้องหลายวันหน่อย นะครับถ้าซีลรั่วต้องมีการยกเกียร์ออกครับ นะเพื่อตรวจสอบซีลข้อเหวี่ยงนะครับ หลัง แล้วก็ต้องเปลี่ยนซีล torque เกียร์ไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องยกหลายรอบครับ นะครับ ทำจุดหนึ่งนะก็ ต้องทำอีกจุดหนึ่งใกล้ๆกันไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าซีล torque รั่วก็ต้องมายกเกียร์กันอีกครับเสียค่าแรง2ต่อ นะครับคันนี้ฮะจากการดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไป ลึกๆนะข้างในจะเห็นได้ว่า สายไฟครับหลุดออกจากปลอกแค่ทั้งหมดเลยครับเนี่ยฮะผมฉายให้ดู เห็นไหมท่านดูสายไฟครับ นะหลุดลุ่ยออกมาจากปลอกครับนะก็เป็นสายไฟเปลือยทั้งนั้นเลยครับด้านใน เห็นไหมฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ผมก็จะเล่าชี้แจงให้ฟังว่า จากภาพที่ได้เห็นนะครับสายไฟหลุดนะ หลุดออกจากปลอกเราพูดง่ายๆครับปลอกเสื่อมสภาพเนี่ยแบบนี้ฮะ เนี่ย ครับเดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวนะขออภัยฮะเดี๋ยวพอดีไฟไม่ชัดเนี่ยอย่างนี้ครับ ปลอกมันหลุดลุ่ยเห็นไหมฮะ มันก็สายไฟก็จะโชว์ตัวด้านในแบบนี้ นะเดี๋ยว นี่ฮะพอเห็นนะ พอสายไฟโชว์ด้านในฮะไอตัวสายไฟเนี่ยที่อยู่ฉนวนด้านในเนี่ย นะมันถูกับแข้งน้ำมันเครื่องตลอดเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ เนี่ยลมตีมันก็ถูไปไงครับ ขยับขยับถูไปอีกหน่อยก็ช็อตถ้าลงกาวครับเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ เปลือกมันกรอบหมดเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะข้างในเป็นสายไฟแบบนี้ครับ FC ดูไว้นะฮะ ขออภัยนะมือไม่ค่อยนิ่งครับเนี่ย เราเปิดไฟให้ท่านดูดีกว่า ท่านจะได้เห็น และเข้าใจมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวซูมนิดนึง เห็นไหมฮะ เนี่ยครับมันเป็นสายไฟสองเส้นนะเหลืองกับแดงเนี่ยสามเส้นเนี่ย ครับ เห็นไหมฮะ สายไฟสามเส้นนะ มันหลุดออกจากปลอกตั้งแต่ตอนแรกฮะมันก็มาถูครับเนี่ย อันนี้ก็อ่างน้ำมันเครื่องครับเห็นไหมฮะลมตีมันก็ถูไปฮะถูไปเรื่อยไงครับ นะไม่ช้าครับมันก็ลงกาวครับนะเซ็นเซอร์ ก็มีปัญหาอีกนะก็ไฟโชว์อะไรก็ว่ากันไป นะก็ต้องเข้าหาช่างครับเสียเงินไปอีกครับตามระเบียบนะก็เดี๋ยวอะไรไม่ดีนะเดี๋ยวเราจะหลบให้นิดนึงนะเท่าที่จะทำได้ เราก็จะหลบให้ใส่ปลอกให้นะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า นะครับเป็นจุดแถมไป นะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะหวังว่า FC คงเข้าใจในการพูดของผม นะครับบางทีกุกกักเรื่องภาพนะเพราะว่าต้องถ่ายทำคนเดียว นะขออภัยครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ อาการรถมีมามากมายนะครับ แล้วก็ในทุกคันก็มีทุกเยอะทุกคัน นะครับท่านไหนที่จะใช้เดินทางไกลบ่อยๆจะใช้รถบ่อยๆเพิ่งซื้อรถมานะหรือซื้อเป็นเวลานานแล้วไม่ได้เข้าอู่เลยหลายปีแล้วก็ลองหมั่นตรวจเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็คครับวันใดวันหนึ่งก็ต้องขึ้นไปอยู่บนรถสไลด์ครับ นะครับแล้วเมื่อรถดับรถมีปัญหาสไลด์เข้ามาในอู่ทั้งอู่ก็จะสามารถเรียกเงินท่านได้เยอะด้วย นะครับเพราะรถท่านไม่ปกติถึงยกลากมานะครับอย่างที่ผมเคยบอกแต่ถ้าท่านขับรถมาเช็คเนี่ยขับมาได้เนี่ยแสดงว่ามันเป็นไม่มากครับ ช่างก็ ไม่มีโอกาสที่จะเรียกเงินท่านได้นะฉวยโอกาสตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นทำรถนะต้องทำให้มันค่อนข้างสมบูรณ์จะดีที่สุด นะนึกถึงระยะยาวครับ นะเวลาวิ่งเข้าไปช่างก็แก้ไขบางจุดแล้วก็นำรถมาใช้ต่อ แต่ถ้าสไลด์เข้าไปช่างก็จะบอกว่ายากฮะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะต้องใช้เวลาต้องรอต้องตรวจสอบละเอียดต้องนู่นต้องนี่ฮะมากมายครับปัญหาสารพัน นะปัญหามากไม่เท่าไหร่ครับเวลาในการซ่อมมากด้วย นะครับเวลาในการซ่อมมากก็ไม่เท่าไหร่ครับโดนบวกเงินเยอะด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดครับนะด้วยความหวังดีครับนะฮะช่างปืนลพบุรีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ